พาพี่น้องเบิ่งข้าวหลังจากใส่ปุ๋ยได้ ยี่สิบสาม วัน เบิ่งพี่น้องงามบ่ ตัวนี้ผมสามไว้กำลังแตกกอครับผมนะ ขุดมาตั้งไว้เลย ตอนนี้น้ำก็เต็มสาแล้วครับ ทั้งทง บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง อากาศดีครับ อืม เห็นข้าวงามข้าวเขียววันนี้ก็ ชาวไร่ชาวนาเขาก็ดีใจพี่น้องนี่ ดีใจแฮงครับผม เห็นข้าวงามๆวันนี้เนาะ วันนี้ก็รอแต่มื้อเก็บเกี่ยวครับผมบัดนี้ เบิ่งข้าวแล้วก็ อาจจะใส่ทีเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง ปุ๋ย เพราะว่ามันยังเขียวอยู่ไหม อีกอย่างหนึ่งมันก็ถึง ถึงกำหนดไอ้หมดเขตแล้วครับผม เขาให้ใส่ ข้าว บำรุงรวงบำรุง บำรุงเมล็ดนี่เนาะบำรุงผลนี่ประมาณไม่เกินยี่สิบกันยายน เนาะเกษตรเขาบอกไว้ คันมันเกินนั่นก็ มันก็บ่ดี ก็เลย นี่ก็วันนี้ก็วันที่สิบเก้ากันยายนแล้วครับผมเนี่ยแต่ว่าข้าวเขาก็ยังเขียวอยู่เนาะ คงจะใส่ทีเดียวครับผมใส่ปุ๋ย บ่ใส่อีกแล้ว แค่นี้คงจะพอแล้วครับ วันนี้ก็สิรอแต่มื้อเก็บเกี่ยวอย่างเดียวพี่น้องวันนี้สบายเลยครับ ยังใบกองอยู่เลยพี่น้องมึงทีละ ผมใส่ปุ๋ยได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด นี่เมื่อกี้พี่น้องสภาพ ข้าวก็ยังใบกองอยู่ เขียวนานเขียวทน ปุ๋ยสูตรนี่แน่นอนของเขาอยู่นี่ ปกตินี่ผมใส่ ปุ๋ย ยี่ห้ออื่นนี่ แป๊บเดียวเลยพี่น้อง บ่เกินสองอาทิตย์ดอก มันก็เริ่มเหลืองแล้ว นะเริ่มจืดแล้ว แต่ว่าตัวนี้มัน ยี่สิบสามวันแล้วพี่น้องนี่ที่ผมใส่ปุ๋ยมาเลยนี่ เบิ่งทีล่ะนั่น ยังใบกองอยู่เลยยังเขียวอยู่ไหมพี่น้อง นี่ผมเพิ่งทดลองใส่ปีแรกครับผมเบิ่งทีล่ะ แปลกแฮง ผมเพิ่งเห็นปุ๋ยยี่ห้อนี้เลยนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องว่า มันสิ ใบสั้นบ่นะ <laughs> มันกองเลย เบิ่งว่ามันสิสั้นบ่ นี่ของเพิ่นเพิ่นใส่นำก้นผมนะครับผมนี่ พี่น้อง หน้าตรงข้ามกันเนาะ เพิ่นใส่นำก้นผมเลยนี่เพิ่นใส่บางไหนเอง ของเพิ่นก็ใบบ่กองเลยนั่น ใบซี่เลยใบตั้งไหม นั่น จักเพิ่นใส่ปุ๋ยยี่ห้อใดบ่ฮู้ นี่เบิ่งผิดกับของผมเลยนี่ นี่หน้าผมเนาะ ใบมันดีกองมานี่เลยอันนี้หน้าตรงข้ามกัน ใบสั้นที่รี เออ แปลกแฮง <laughs> คุณปลาบอนอยู่พี่น้อง เสียงปลาบอนเนี่ยครับ นี่ พวกนี้ผมผมขุดมาตั้งไว้เลยพี่น้องนี่เป็นกอเป็นกอนี่ เอาจอบขุดมาตั้งไว้เลย ซ้ำเขาเขาท่าดิ นั่น เมื่อนี้พ่อพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทุ่งนา เป็นหน้าธง ครับหน้าธงครับผมนี่ ตอนนี้แม่น้ำมูลก็ขึ้นหลายอยู่ครับผม น้ำมูลก็ล้นฟังแล้ว มองได้ต่ำๆนี่เขาก็ไปเกี่ยวออกแล้วครับ พวกที่เขา ซุ่มเพิ่นใส่เขาสุกไว้นะเพิ่นก็ไปเกี่ยวแล้ว เบิ่งว่าสถานการณ์ว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง คันแม่น คันแม่นใน ข้างบน อ่าทั้งเทิงเพิ่นบ่เทลงมาหลายกะ คือสิบ่ท่วมหรอกปีนี้ครับ ต้องดูสถานการณ์น้ำ เพราะว่าคันแม่น้ำท่วมหลายนาผมนี่บ่ยั่งนี่พี่น้องนี่ แถบนี้บ่ยั่งครับ ซึ่ง จุดที่ผมยืนอยู่นี่ นาผมนี่ห่างจากแม่น้ำมูลประมาณ ห้ากิโลกว่าๆพี่น้อง คิดเบิ่งว่าน้ำ คันแม่น้ำมูลขึ้นมานี่แถบนี้เป็นทะเลเบิดพี่น้องนี่ ครับเป็นทะเลเบิดครับผมนี่แถบนี้ครับ พื้นที่โอ้เป็นพันไร่พี่น้องนี่ตั้งแต่แม่น้ำมูลขึ้นมานี่ ผมว่าหลายพันไร่นะครับ เขานี่เสียหายเบิดครับผม แต่ละปีที่มันท่วมเนาะ แล้วก็ท่วมโดนพร้อมได้พี่น้อง พุ่นละครับ ปีใหม่พุ่นละหลังปีใหม่พุ่น น้ำเขาสิลดครับ ท่วมเดือนสองเดือนจนปลานี่ใหญ่เลยพี่น้องปลาขึ้นมานี่ออกแม่แพร่ลูก จนปลามันไข่มันมันใหญ่อ่ะน้ำค่อยลดอ่ะ บ่แม่นขึ้นมา มันไม่ได้ท่วมคือไอ้ ภาคเหนือหรือภาคใต้เด้ ภาคเหนือนี่น้ำมันลวดลงมาจากเขาซื่อๆเนาะ ท่วมมือสองมือมันก็แห้งนะแต่ว่าในโซนตำบลหนองอึ่งนี่ ท่วมเป็นเดือนเดือนสองเดือน น้ำค่อยสิแห้งครับ คันมันน้ำเข้ามา ให้พี่น้องชมบรรยากาศสดๆ อากาศดีแห้งพี่น้องมื้อนี้ ปูนพุ่นพุ่น รอมองหน้าเพิ่น ต้นยูคาก็สูงแล้วพี่น้องนี่ สองปี น้องเมื่อกี้ล่ะ อีกจักสองปีหรือสามปีนี่พี่น้องเดี๋ยวก็ตัดขายแล้วครับผม น้ำหัวหน่อยนึง <laughs> มารอเมืองหน้าพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนครับผม นะใครแม่นน้ำมาท่วมนี่ กินมาเบิดพี่น้องอยู่นี่ เจ็ดไร่สามงานนี่ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ